เอ้า แล่นบาดนี้ อันหมูน้อยก็แล่นนำเขา ผู้ ผู้ หันแท้ๆ เออ เออ โอ้ย ผู้ เออ แล่นนำเขาได้เพิ่นก็ได้ อันหมูน้อยก็ได้ เอ้า โคมไปแบตเตอรี่ค่ะ เออ โอ้ ยังมีซ้ำท้ายอยู่ หมู่ก็ไปปะ เอาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เออ <laughs> โอ้ย มื้อนี้เฮาลงมาให้อาหารสายจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพื่อเฮาเฮ็ดเวียกแล้วเนาะ เฮาก็ต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานข้างในเฮือนงานของเฮาให้มันแล้วซะก่อน แล้วจั่งลงมาเกือ ลงมาเกือแล้วก็บัดนี้ก็อีก 3-4 มื้อพู้นแหล้วจะเกืออีกบัดนี้ ปล่อยหากินตามธรรมชาติแล้วบัดนี้ เบิ่งหมูน้อยเพิ่นก็ได้ ออกมาหากินนำหมู่ ออกมาหากินนำอ้ายนำเอื้อยนำพ่อนำแม่เลย เริ่มใหญ่แล้วเด้ ได้ 2 อาทิตย์กว่าแล้ว แล่นวิกวิกวิก หัวคิดหัวคว่ำ กินนำเขายังบ่อยากเป็นปานใด แต่มื้อวานนี้กินหญ้าแล้ว มื้อวานนี้หัดกินหยงกินหญ้าไปเลย เออ เออ มาเบิ่งเอื้อยอ้ายเขากินโถ ลายแตงไทย หอมห้อยอยู่ หุ้ย เอาน้ำมาใส่อีกเลยก่อน มันจะแข็ง ปลายฝนต้นหนาวแล้วเดือนนี้ก็ได้ เดือนหน้าก็หน้าหนาวสิเข้ามา น้ำในสระเฮาก็เริ่มแห้งแล้ว ทีนี้เฮาก็ต้องหาแหล่งน้ำให้หมูเฮาแล้วบัดนี้ ต้องได้เปิดไดให้หมูแล้วบัดนี้ ดินก็เริ่มแห้งแล้ว แต่เก่าน้ำแถวนี้ก็บ่อึด เบิ่งหญ้าพู้นพี่น้อง ฮู้จักบ่เวลามันสูงปานนั้นน่ะ หมูมันสิกินได้ใด มันบ่ได้ยากเลยพี่น้องเอ้ย มันก็สิเอาโตมันน่ะโคมหญ้าลงแล้วก็กินได้เลย มันหัวสลาดหัวลอยเด้อหมูน่ะ เห็นบ่ เห็นหญ้าหกๆ แบบนี้นะ อีกบ่เหิงนี่ หน้าแล้งนี่หญ้ามันเริ่มเหี่ยนแล้ว หญ้าต่ำๆ หญ้าอ่อนเริ่มเหี่ยนแล้ว มันก็สิกินหญ้าตัวสูงๆ นั่นแหละต่อไปบัดนี้ บ่เกินเดือนนั่นก็ได้ เรียบร้อย หญ้าคงหญ้าคานะ ขี้มันก็ได้ใส่กกบักพร้าว เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ย หญ้าก็ได้ให้หมูกิน แล้วก็ซ่อยกำจัดหญ้า เฮาบ่ต้องตัดหญ้าให้มันเมื่อย แม่น หมูน้อยก็ได้ หมูน้อยต้อง ฮำนี่นะ มันอยากเป็นฮำหยาบ ฮำหยาบแบบคล้ายๆ แกบผสม หมูน้อยก็เลยกินบ่ได้จ้ะพี่น้อง ซุมื้อนี้เวลาเฮาซื้อฮำนะ เฮาต้องเบิ่งดีๆ จ้ะ เพราะว่าฮำตามร้านค้าทั่วไปนะ ถ้าบ่แม่นฮำที่เฮาไปซื้อโรงสีนะ มันจะเป็นฮำแบบบดแกบผสม แต่ถ้าฮำในโรงสีแบบบ้านเรือนเฮาธรรมดาก็เป็นฮำคักอยู่ มีข้าวปงข้าวปลาแม่นหยังผสม หมูมันก็กินได้ง่าย หมูมันก็กิน อันนี้หมูน้อยกินบ่ได้ กินได้แต่หมูใหญ่ มันเป็นแกบซะทงหลาย เพราะว่าคนก็ญาติกันซื้อฮำ เฮาบ่มีโรงสีเองเนาะ เฮาไปซื้อในร้านเขา มันก็เลยบ่คือซื้อในโรงสี มันเป็นฮำแกบผสม หมูน้อยก็โดยสัญชาตญาณก็หัดอยู่หัดกิน ยังบ่ถึงฮาง คันบ่เฮ็ดฮางแบบนี้ พากันคว่ำใส่กะละมุงกะละมังบัด เอาแหละกิน นุ้ยไปกินก็ได้ โรคภัยน่ะบ่มีพี่น้องเอ้ย เลี้ยงแบบนี้ พื้นที่มันกว้าง บ่มีโรคมีภัย หมูเพิ่นเป็นโรคเป็นภัย หมูเฮาบ่เคยเป็นโรคเป็นภัยจักเทื่อ เลี้ยงแบบสบายๆ หมูอยู่ทางแล่นเล่น แข็งแรง หมูก็ได้ใหญ่ไวอีก หากสังเกตจากตัวหมูป่าของเฮา สิให้มันใหญ่คือกันกับอันหมูเขียงหมูเนื้อก็เป็นไปบ่ได้เนาะ เพราะว่าสายพันธุ์มันใหญ่ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้อง หมูน้อยก็ได้ เลี้ยงแบบนี้ก็ประหยัดต้นทุนหลายจ้ะพี่น้องเอ้ย ไอ้ฮำกระสอบหนึ่งเนาะ ฮำกระสอบหนึ่งก็ โอ้ย เกลือได้สามสี่เทื่อพู้น บัดนี้เกลือได้สามสี่เทื่อ เฮาบัดสองสามมื้อจะมาเกลือเทื่อหนึ่ง มันก็ได้หึงเติบอยู่ เพราะว่าหมูมันก็หาอยู่หากินเอง สังเกตพี่น้องเห็นบ่ หมากกระบก หมากกระบกที่เฮามากองเว้นนะ มันแห้งเลย เหลือแต่เปลือกก็ได้พี่น้องเอ้ย บัดนี้ เห็นบ่นี่ มันกินหมดเลยนะ เหลือแต่เปลือกมันเลย มันขบกินจนหมด ถ้าเฮาไปเลี้ยงอันแบบในสวนเฮา ในเดิ่นเฮา มีกบกระบกแฮงคักพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายามหมากกระบกที่มันยังบ่ได้ลอกอันเป็นเม็ดออกมาแบบนี้เนาะ มันก็ยังมีเปลือกข้างนอก เปลือกเขียวข้างนอก หมูก็กินได้ แล้วก็บัดเมื่อมันแห้ง มันแห้งแล้วก็ข้างในมันหมูก็ ในหมากกระบกข้างในหมูก็กินได้อีกจ้ะพี่น้อง มันสิได้กินได้ฮอดสองเทื่อพู้น อันนี้เฮาเก็บตัวแห้งมันมาให้หมูกิน กินจนหมดพี่น้องเอ้ยฮะ เก็บหมากกะบกมางวดก่อนกระสอบหนึ่ง มีแต่เปลือกมันละบ่นี่ เห็นบ่นี่ เปลือกกะบกแล้วนี่ เปลือกมัน อันงวดก่อนนั้นนะมันยังบ่แห้งคัก มันก็เลยขบมุ่น แต่อันกองนั้น กองที่อิ๋วให้เบิ่งกี้นี่นะ เปลือกมันสิบ่หัก มันสิบ่แตก เพราะว่ามันแห้งคักแล้วมันกินง่าย อย่างแตงไทย เห็นบ่พี่น้อง ขี้มันก็ได้ ก้อนบักใหญ่หนึ่งพู้น ขี้อันเอื้อยมันเด้นี่ บ่แม่นพ่อแม่นแม่เด้นี่ ขี้กองใหญ่ซะนี่ มีแต่ขี้กองใหญ่ๆ พู้น มันกินหญ้ากินโยเด้อซะ หมูเฮาก็ได้กินอาหารหลากหลาย มันก็เลยแข็งแรง บ่เป็นโรคพี่น้องเอ้ย มันก็มีภูมิต้านทานสูง วันนี้เฮาก็สิเกือแล้ว เฮาก็สิขึ้นเมือแล้วมื้อนี้ สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหลายเด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าว ฟ้าวไปขายของ กลับไปขายของแล้ว เพิ่นเสียบหม้อไฟละ ตอนนี้เฮายังให้อันอยู่ในคอก 2 ไร่นี้ซะก่อน ให้เขาอันเกี่ยวข้าวแล้วซะก่อน เฮาสิให้ลงไปอยู่ในทุ่งนา 10 ไร่เลย บัดนี้เฮาสิอ้อมไอ้รั้วไฟฟ้าหมดเลย บัดนี้หมูมันจะอยู่ทางกิน สำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอลาไปส่ำนี้จ้ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็กดซับสไครบ์ให้นำเด้อจ้า คลิปหน้าเฮามาเจอกันใหม่จ้า